จัดรถเข้าใหม่มาให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นรถที่ขายดีอันดับ 1 ของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะกับ Toyota Altis All New นะคะ 1.6G ปี 2021 เลยไมล์ใช้งาน 107,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ค่ะคันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดประจำการอีกด้วยนะคะ ตัวรถการันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนค่ะพี่ตัวรถเดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพกริบๆสวยๆแบบนี้จะย้ำกันเลยนะคะว่าตัวรถยังไม่ผ่านการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพเลยนะคะพี่ๆขาวันนี้จะพามาดูโครงสร้างหลัก และก็สภาพตอนรับเข้านะคะ ว่าเพชรยนต์รับรถเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนี่ค่ะพี่ขาตัวรถสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดอีกด้วยนะคะ ตัวเบาะกริบๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังมีแอร์หลังมาให้แล้วเรียบร้อยรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามและชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะ รับรองได้ไปคันนี้สวยคุ้มราคาแน่นอนเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชนะคะ เพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้พามาอัปเดตรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหา Toyota Altis All New มือ2นะคะ ไว้ใช้งานอยู่ วันนี้จัดมาให้ 1 คันเลยค่ะพี่ค่ะ เป็นปี 2021 อีกด้วยนะคันนี้ไมล์ใช้งาน 107,000 โลเท่านั้นเลยนะคะ ราคาตั้งขาย 509,000 บาทค่ะคันนี้นะคะ ไมล์เดิมแท้โรงงานรับประกันโครงสร้างมาให้แล้วค่ะพี่ขาไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไมล์มาแน่นอนค่ะ เป็นรถใช้งานมือเดียวรถหน่วยงานปลดประจำการอีกด้วยนะคะคันนี้บอกได้เลยสวยแน่นอนตอบโจทย์การใช้งานเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหา All New นะคะมือสองไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะ รายได้อยู่ที่ 20,000 บาทค่ะคุณพี่ขาคันนี้จัดคนเดียวจบเลยนะคะ คุณพี่ขาใครสนใจรายละเอียดคันนี้นะคะ สอบถามมาได้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างกันเลยนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไงบ้างนะที่บริษัทเพชรยนต์รับรถเข้ามานะคะ สภาพแรกเข้าเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวห้ามพลาดในคลิปนี้เลยนุชจะพาดูน็อตทุกตัวเลยนะคะ ว่าไม่มีขยับเขยื้อนแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ถือได้เลยว่าตอนนี้นะคะเป็นที่ยอดนิยมและก็ฮิตมากๆเลยนะสำหรับ All New Altis ของเรานะคะ วันนี้จัดมาให้ 1 คันเลยปี 2021 ค่ะพี่ๆค่ะใครมองหาปีใหม่ๆนะคะไมล์น้อยๆนะไมล์แค่107,000 โลถือว่าไม่ได้เยอะเลยกับตัว Altis นะคะ คุณพี่ขาใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้าโครเมียมอยู่สภาพสวยค่ะพี่นี่คือสภาพแรกเข้าเลยนะคะพี่ๆขาตัวรถยังสวยขนาดนี้เลยนะ บอกได้เลยว่าเก็บงานแล้วสภาพคันนี้กริบแน่นอนค่ะ เป็นน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันได้เลยนะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะคุณพี่ไฟหน้านะคะ อยู่สภาพสวยเดิมนะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลย สวยๆเดิมๆกริบๆแบบนี้นะคะมาพร้อมโป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาค่ะอยู่สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะและคันนี้นะคะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะตัวแม็กหรือว่าทำความสะอาดนะย้ำเลยว่าคันนี้เพิ่งรับเข้ายังไม่แตะน้ำเลยนะคะยังไม่ได้แตะน้ำเลยค่ะพี่ๆค่ะนะคะดอกยางปี 2024 ค่ะพี่ยางปีใหม่อยู่สภาพแบบโอ้โห หนาตึบเลยวิ่งใช้งานได้ประมาณ 2-3 ปีกันเลยนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของรายละเอียดตัวสเกิร์ตด้านข้างไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวนะคะอาจจะมีริ้วรอยคราบโคลนเล็กๆน้อยๆนะพี่นะคะเพราะช่วงนี้หน้าฝนนะคะไปขับกลับมานะอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะคะคุณพี่ขาเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะขออนุญาตย้ำอีกทีนึงคันนี้ยังไม่เก็บงานนะพี่นะปกติเราจะล้างน้ำเปล่าออกมานะแต่วันนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยนะคะพี่เพิ่งขับมาจอดที่ร้านเลยก็รีบมีมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะเพราะกลัวไม่ทันค่ะพี่ชมนี้เข้ามาแล้วไปเร็วมากนะสำหรับ FC น้องนุชทุกๆท่านเลยนะคะสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะมาพร้อมกระจกมองข้างค่ะคันนี้ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแล้วค่ะพี่ๆค่ะกระจกด้านหน้าตัวรถนะคะได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าอีกด้วยนะคะป้ายภาษีพรบเดี๋ยวเราดูแลให้เลยนะสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดสวยเดิมแบบนี้นะคะตัวฝาประตูนะสีเรียบเนียนเสมอไม่มีเพี้ยนแน่นอนค่ะพี่คะมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมค่ะกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมจากโตโยต้าเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะได้คุมโทนสีดำแล้วค่ะพี่คะสวยจึ้งมากภายในสีดำ นะพร้อมฟังก์ชันที่มีมาให้ครบเลยแอร์ออโต้นะคะลูกเล่นเครื่องเสียงคลาสสิกเดิมจากโรงงานพวงมาลัย multifunction ไม่มีช้ำเลยค่ะพี่รถสภาพสวยกริบมากนะคอนโซลด้านหน้าตัวรถนะคะอาจจะมีริ้วรอยคราบเล็กน้อยนะคะตัวกาวนะเดี๋ยวนุชเก็บงานเพิ่มเติมให้นะคะแล้วก็ตัวซอกประตูค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสำหรับโครงสร้างหลักซอกประตูนะหัวน็อตอยู่สภาพเดิมเลยค่ะพี่ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะน็อตสภาพกริบๆเดิมๆแผงประตูด้านข้างไม่มีริ้วรอยการถลอกเลยนะคะนี่สวยเดิมด้วยนะคะน็อตแต่ละจุดนะคุณพี่นี่ค่ะให้เห็นเลยนะคะน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมรอยเมคอาร์คค่ะยังเห็นได้อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยภายในคุมโทนสีดำหายากมากนะพี่ปี 2021 มีรับเข้ามาให้แล้วนะคะเสาบีค่ะหัวน็อตเดิมโรงงานอยู่สภาพกริบๆแบบนี้เลยนะคะน็อตอยู่สภาพคมเดิมๆนะคะแผ่นเพจเดิมโรงงานมีมาให้เห็นแบบนี้อีกด้วยค่ะนี่เลยวันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถแน่นอนค่ะพี่ขาโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะสำหรับตัวนี้นะตรวจสอบที่มาของรถคันนี้ได้ชัดเจนเลยคันนี้ได้เป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะรถ หน่วยงานปลดประจำการค่ะบอกได้เลยว่าสวยคุ้มแน่นอนข้อดีนะคะของเขาเลยเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานหรือว่า 10,000 โลนั่นเองนะคะพี่ขาการันตีโครงสร้างมาให้แล้วสำหรับในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะพี่กว้างขวางมีแอร์หลังมาให้แล้วไม่ต้องกลัวแอร์จะเย็นไม่ถึงเลยนะตัวเบาะหนังสีดำอยู่สภาพกริบเดิมโรงงานเลยนะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดอีกด้วยนะคะแล้วก็ตัว เสา B นะคะ หรือว่าซอกประตูนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยค่ะพี่น็อตเดิมๆโรงงานแบบนี้นะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวแผงประตูตรงนี้ค่ะ อยู่สภาพเนียนๆแบบนี้นะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมอีกด้วยนะ ในส่วนของรายละเอียดตัวสันเหลี่ยมคมๆนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ เห็นได้ชัดแบบนี้เลยค่ะพี่ รถของเรารับประกันโครงสร้างมาให้แล้ว นี่คือสภาพแรกเข้านะคะ ถ้ารถโดนทำโดนมานะหนักๆนะคะ วันนี้ให้เห็นเลยนะ นี่ไม่มีเลยนะคะ พี่ๆขาอยู่สภาพสวยเดิม ไม่ว่าจะเป็นรอยขีดเขียดนะคะ ยังไม่มีเลยนะ ตัวนี้จะเป็นคราบกาวค่ะ เดี๋ยวหนูทำความสะอาดให้เพิ่มเติมนะคะ ไฟท้ายด้านหลังอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆนะ ไฟท้ายทั้งสองฝั่งอยู่สภาพสมบูรณ์เลย สันเหลี่ยมคมๆรอบคันเห็นได้ชัดแบบนี้เลยนะคะ นี่กระจกด้านหลังตัวรถนะคะ ได้เป็นกระจกเดิมจากโรงงานอีกด้วยค่ะพี่ขาให้เห็นเลยนี่ชัดๆกันไปเลยค่ะพี่นะปี 2021 มีใครหาอยู่ไหมนะคะ กับ All New Altis นะคะ 1.6G นะคันนี้ เปิดขึ้นมานะคะ คุณพี่เดี๋ยวให้ดูก่อนโครงสร้างหลักนะคะตัวฝาท้ายน็อตเดิมโรงงานแน่นอนค่ะ ไม่มีริ้วรอยการเปลี่ยนไฟท้ายมานะ อยู่สภาพเดิมเลยน็อตต่างๆนะคะ รอยเมคอาร์คนะคะรอยลงมานะ ตัว เขาเรียกว่าอะไรโคมไฟนะคะ ด้านหลังไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวเลยนะคะ ไม่มีการชนมา และในส่วนของรายละเอียดตัวอุปกรณ์ด้านล่างนะคะ ตัวยางค่ะคุณพี่ไม่แตะพื้นเลยนะ เครื่องมือนะคะ ตัวแม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะ ภายในไม่มีการติดแก๊สมาค่ะ เป็นรถน้ำมันเดิมนะคะเบนซินเดิมโรงงานรอบคันเลยเมคอาร์คแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแบบนี้ค่ะ สวยๆกันนะคะคุณพี่โครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆขาคันนี้ใครมองหาอยู่นะคะ จัดมาได้เลยค่ะพี่ราคา 59,000 บาทเท่านั้นเลย ฟรีดาวน์จัดยอดเต็มค่ะ ผ่อนเพียง 9,000 บาทตลอดอายุสัญญาลูกค้าได้รถปี 2021 ไว้ใช้งานเลยสำหรับพี่ท่านไหนมองหา Toyota Altis All New ปีใหม่ๆอยู่นะคะ จัดมาได้เลยค่ะพี่นะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมภายในนะคะ คุมโทนสีดำอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมแอร์ด้านหลังมีมาให้แล้วนะคะ ซอกประตูหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมๆโรงงานเลยนะคะ รถที่โดนชนข้างมานะลูกค้าดูจากตัวน็อตเลยนะอาจจะมีการเปลี่ยนประตูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คันนี้บอกได้เลยว่าการันตีมาให้แล้วค่ะ อยู่สภาพสวยเดิมค่ะพี่ขาภายในตัวรถนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์ เสาบีทั้งสองฝั่งเดี๋ยวให้เห็นเลยหัวน็อตเดิมค่ะ นะคะน็อตเดิมๆสติกเกอร์มีมาให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ครบเลยค่ะพี่คันนี้ การันตีมาให้แล้วเด้อคันนี้สวยเดิมค่ะพี่ๆขาใครมองหาอยู่นะคะ จัดมาได้เลยค่ะพี่ราคา 59,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในออปชันนิดนึงนะคันนี้สตาร์ทเครื่องก่อนเลย นะสตาร์ทเครื่องขึ้นมาค่ะพี่ไมล์ใช้งานที่ลูกค้าเห็นนะคะคันนี้ 107,000 กิโลค่ะพี่ 107,000 กิโลค่ะ ได้รถใช้งานมือเดียว book service ยังมีมาให้อยู่นะคันนี้นะคะ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ค่ะ อยู่สภาพสวยไม่มีช้ำเลยนะ ระบบควบคุมนะคะตัวเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะเลื่อนเพลงได้นะคะ มีมาให้ครบเลย หน้าจอเดิมโรงงานค่ะคลาสสิกเดิมจากโรงงานเลยระบบแอร์ออโต้ค่ะพี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลย หัวเกียร์เรียบเนียนไม่มีช้ำแบบนี้นะคะ เบรกมือค่ะคันนี้ได้เป็นระบบเบรกมือมานะคะ แล้วก็คอนโซลนะอาจจะมีริ้วรอยเปื้อนเล็กน้อยๆตามอายุการใช้งานค่ะพี่ขาคันนี้ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรที่บังแดดนะคะ อยู่สภาพสวยเลย คอนโซลด้านหน้าสีดำเรียบสนิทแบบนี้ค่ะพี่ๆขาแอร์แบ็กมีมาให้ทั้งหมด 7 ใบเลยนะคะ คันนี้ระบบรักษาความปลอดภัยของเขามีมาให้ครบเลยนะพี่ๆท่านไหนมองหาอยู่นะคะ กับ Toyota Altis All New นะคะ 1.6G ปี 2021 ราคา 59,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ ราคานี้บอกเลยว่าถูกมากๆแล้วนะคะ กับรถ All New Altis นั่นเองนะคะ ผ่อน ฟรีดาวน์นะคะคันนี้ผ่อนเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเลยมาพร้อมไมล์ใช้งานเพียงแค่ 107,000 โลค่ะพี่ๆขาคันนี้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อสอบถามมาหาหนูได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทร 0914447982 ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ รายละเอียดหน้าห้องเครื่องกันนิดนึงนะคะ ว่าสภาพหน้าห้องเครื่องจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่อง4สูบแบบนี้เลยสำหรับโฉม All New นะคะ เขาจะไม่มีในส่วนของรายละเอียดฝาครอบเครื่องนะคะคันนี้เห็นได้ชัดเลยนะน็อตเดิมโรงงานแน่นอนค่ะพี่สภาพหน้าห้องเครื่องคืออยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลย ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะคานหน้าอยู่สภาพเดิมไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์ครบถ้วนแบบนี้เลยนะคะเมคอาร์คนะหรือว่าน็อตยึดฝากระโปรงค่ะพี่อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ ตาปั๊ม Toyota Altis นะคะอยู่สภาพสวยแบบนี้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมองหา Toyota Altis All New นะคะมือ2นะคะไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะกับ Toyota Altis All New นะคะปี 2021 ราคา 59,000 บาทค่ะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 9,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดมาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องของนุชนิดนึงนะคะเผื่อเป็นกำลังใจให้นุชได้นำรถอัลติสมือ 2 มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ